กลับมาอีกครั้งกับ EGA Zone Official ครับ วันนี้ผมจะมารีวิวหูฟังครับ แต่ว่าไม่ใช่หูฟัง headphone แบบที่เพื่อนๆ ใช้กันอยู่ทั่วไปและรอบนี้จะเป็น earphone ครับผม เจ้า earphone นี้นะฮะ ชื่อรุ่นว่า EGA Type E โฟร์ นะครับผม เป็นรุ่นที่ สี่ แล้วสำหรับตัว earphone นะครับ รูปทรงเนี่ยจะค่อนข้างที่จะคล้ายคลึงกับตัว อี ทรี หรือ อี ทู มากๆเลยนะครับผม แต่ว่าทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันดีกว่าว่ามันมีอะไรบ้าง แต่ก่อนอื่นเลยนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ก่อนนะครับผมไปกันเลย อ่ะผมขออนุญาตแกะกล่องก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาจะแถมอุปกรณ์ให้นะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์เสริมอะไรบ้างนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเหมาะกับการใช้เล่นเกมบนมือถือมากๆเลยนะครับผมอ่าอ่ะอย่างแรกเลยนะภายในกล่องเขาให้ตัวหูฟังมาแบบนี้เลยนะครับ รูปทรงก็จะเป็นแบบนี้นะฮะดูเท่ๆอย่างนี้เลย แล้วก็ตรงตัวใส่เข้าไปในหูเนี่ยนะฮะอันเนี้ยผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะ ตัว earphone รุ่นนี้เนี่ยมันจะเป็นตัวที่ยัดเข้าไปในหูเลยนะครับก็คือเหมือนเหมือนอารมณ์เหมือน AirPods Pro หรืออะไรอย่างเงี้ยเนาะเออก็คือยัดเข้าไปในหูเลยนะครับมันก็จะเป็นจุกมาให้แบบนี้นะครับ อันเนี้ยคือตัวที่เขาให้มาเลยนะฮะมันก็จะมีก้านอยู่ตรงนี้ด้วยนะซึ่งตรงก้านเนี้ยมันจะล็อกกับตัวหูเราพอดีเลยเวลาใส่นะฮะก็คือใส่เข้าไปเงี้ยมันจะล็อกเข้าไปในเหมือนตามร่องของหูเลยนะตรงเนี้ยช่วยเพิ่มความกระชับในการใส่นะฮะเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะแบบว่าทำให้เราเนี่ยขยับตัวหรือขยับหัวเลยอะไรเงี้ยมันจะไม่หลุดไม่อะไรเลยนะครับตรงนี้สามารถที่จะเอาไปใช้ออกกำลังกายได้ด้วยนะฮะอ่าใครที่แบบว่ากำลังฟังเพลงบนมือถือนะครับผมแล้วก็วิ่งไปด้วยหรืออะไรเงี้ยหูฟังตัวนี้ค่อนข้างที่จะรับกับหูมากๆเลยนะครับผมไม่หลุดง่ายๆอย่างแน่นอนนะครับอ่าและตรงนี้นะฮะก็จะมีเหมือนเป็นโลโก้ของ EGA นะครับไม่มีไฟแต่อย่างใดนะไม่ได้มีไฟนะอ่าด้านด้านขวาด้วยนะฮะเหมือนกันเลยทั้งสองข้างนะครับวัสดุก็เป็นแบบอย่างนี้ฮะมันจะแบบ glossy glossy เห็นไหมมันจะสะท้อนไฟนะครับลื่นๆตรงนี้อ่าตัวจุกก็เป็นอย่างนี้ จุกนี่เขาก็มีไซส์อื่นให้ด้วยนะครับผมอ่าเดี๋ยวเราค่อยว่ากันเนาะแล้วก็มีสายครับอันนี้เป็นสายที่เหมือนจะเป็นสายถักนะแต่ว่าไม่ใช่นะครับผมเขาเป็นลายมากกว่าเป็นลายเป็นเป็นลายเหมือนเชือกนะครับเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นลายเหมือนเชือกนะฮะแล้วก็เส้นค่อนข้างที่จะบางนะแต่ว่ามันแบบว่ามันค่อนข้างที่จะเด้งครับมันเด้งมากๆเลยนะฮะตรงนี้เนี่ยผมลอง test แล้วค่อนข้างที่จะโอเคเลยนะเวลาเรายัดหูฟังลงไปในกระเป๋าแบบมั่วๆใช่ไหมปกติหูฟังมันจะพันกันง่ายมากแต่ตัวเนี้ยอ่าเนี่ยยัดแค่ไหนเนี่ยหูฟังมันก็คลายออกมาง่ายครับมันเด้งๆฮะ เนี่ยเสร็จแล้วแล้วมันทำให้สายอ่ะไม่งอด้วยครับตัวสายของมันเจ๋งมากๆนะครับผมสายปกติสายหูฟังเวลามันพันเยอะๆหรืออะไรเงี้ยมันจะขดมันจะงอแบบเห็นได้ชัดเลยนะฮะแต่ตัวนี้เนี่ยเห็นไหมสายมันมีน้ำหนักครับสายมันดูแบบเนี่ยเป็นเส้นตรงเนี่ยนะครับดูโอเคมากๆเลยตรงส่วนของหูฟังก็เป็นเหมือนกันนะฮะค่อนข้างที่จะยาวนะสำหรับสายนะครับแล้วก็ตรงนี้ฮะเขามี inline controller ให้ด้วยครับอ่าเป็นที่ควบคุมครับควบคุมเสียงอันนี้เขาไม่ได้ให้มาเป็นเหมือน knob นะที่แบบว่าค่อยๆบิดแล้วเสียงก็ขึ้นอะไรเงี้ยแต่ตัวเนี้ยคือเขาให้มาเป็นแบบเป็นตัวเลื่อนฮะตรงนี้มันจะค่อนข้างที่จะละเอียดนะอ่าอยากได้เบาแค่ไหนอยากได้ดังแค่ไหนเนี่ยเราค่อยๆขยับเอานะครับนะปรับเสียงของหูฟังนะครับอันนี้แล้วข้างบนนี้ฮะอันนี้เป็นปุ่มครับปุ่มเอาไว้กดพวก play pause อะไรอย่างงี้เวลาเราฟังเพลงนะกดหนึ่งทีหยุดกดหนึ่งทีเล่นอะไรเงี้ยสามารถเอาไว้ใช้รับสายได้ด้วยนะครับเวลามีคนโทรมาหรืออะไรอย่างงี้นะครับผมมันรับสายได้เลยนะอันนี้นะครับเพราะว่าอะไรนอกจากไอ้ปุ่มเนี้ยมันกดรับสายได้แล้วข้างหน้ามันจะมีรูเล็กๆตรงใกล้ๆปุ่มกดรับนะครับผมอันเนี้ยมันจะทำหน้าที่เป็นไมโครโฟนนะครับก็คือเราไม่จำเป็นจะต้องไปเสียบไมค์เพิ่มหรืออะไรอย่างนี้นะครับตัวเนี้ยมันทำงานเป็นเหมือนเขาเรียกว่าเป็น small talk ได้ด้วยก็จะอยู่ตรงระดับอกประมาณนี้นะครับก็คือรับเสียงค่อนข้างที่จะดีเลยเดี๋ยวเราค่อยมา test กันว่าเสียงที่ได้อะมันจะประมาณไหนส่วนตัวหัวแจ็คนะครับตรงนี้เนี่ยเขาให้มาเป็นแจ็ค สามจุดห้า แบบ ที อาร์ เอส นะครับผมเป็น ที อาร์ เอส นะครับก็คือมีสามขีดตรงแจ็คแจ็คอันเนี้ยมันจะรับทั้งเสียงด้วยนะครับผมแล้วก็รับเสียงพูดด้วยนะครับอันนี้เอาไปใช้กับพวกโน้ตบุ๊กได้นะครับส่วนใหญ่โน้ตบุ๊กมันก็จะเป็นแจ็ค สามจุดห้า รูเดียวนะครับก็ได้ทั้งเสียงได้ทั้งไมค์เลยอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดคนที่ไม่ได้มีรูแบบนั้นทำยังไงนี่ฮะเขามีตัวเสริมมาให้ครับอันนี้ก็ให้มาเลยนะฮะเป็นแจ็คหนึ่งออกสองหมายความว่าอะไรก็คือไอตัวฝั่งนี้นะฮะฝั่งตัวเมียนี้เนี่ยมันจะเอาไว้เสียบกับตัวหูฟังนะครับเพื่อที่จะแปลงเป็นสองทางแบบนี้นะครับแยกเสียงของหูฟังและเสียงไมค์เอาไว้ใช้งานกับคอมพิวเตอร์เดสก์ท็อปหรือว่าบางเครื่องบางแพลตฟอร์มที่เขามีรูแจ็คแยกอย่างนี้ต่างหากเพราะฉะนั้นใช้งานได้หลากหลายแบบมากๆอันนี้ถือว่าสำคัญนะผมว่ามันสำคัญนะไอ้แจ็คนี้นะฮะเอาไว้แปลงเนาะจะได้ใช้ได้หลายๆเครื่องนะครับของในกล่องยังไม่หมดครับเขามีไมค์มาให้ด้วยฮะนี่ฮะเป็นไมค์ที่สามารถที่จะดัดปรับได้นะมันเหมือนลวดเลยครับปรับได้สามร้อยหกสิบองศาหมุนพันยังไงก็ได้ฮะอันนี้ค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นมากๆเอาไว้เสียบกับตัวหูฟังฝั่งซ้ายมันจะมีรูครับมันจะมีรูอยู่ใต้หูฟังตรงนี้ฮะก็แค่เสียบเข้าไป โชะ เนี่ยเสร็จแล้วสามารถใช้งานได้แล้วนะครับก็คือคุณจะได้ไมค์ที่ชัดขึ้นนะครับนี่ก็เท่ดีนะถ้าเกิดเอาไปใช้แบบว่าระหว่างเดินทางหรืออะไรอย่างนี้เนาะเป็นแบบหูอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีไมค์อย่างงี้นะแฟชั่นยุค สองพันนะ comeback แล้วนี่ยื่นอย่างนี้เลยนะอ่าก็เอาไว้สื่อสารกับเพื่อนภายในเกมนะครับผมเกมมือถืออะไรเงี้ยพวก พับจี โปเกมอน Unite อาร์ โอ วี ตัวเนี้ยเสียงชัดขึ้นแน่นอนนะฮะเดี๋ยวค่อยมาฟังกันเนาะต่อไปนะฮะยังไม่หมดโอ้ของมันเยอะแท้ๆนะฮะมีตัวนี้ด้วยนะครับผมเขาให้จุกเปลี่ยนมาครับผมมีสองไซส์ด้วยกันฮะมาเป็นสองคู่นะครับสองไซส์สองคู่ก็คือมีไซส์ขนาดเล็กเล็กแบบเล็กพิเศษนะฮะสำหรับคนที่รูหูอาจจะเล็กแล้วก็มีแบบไซส์ใหญ่นะฮะที่สำหรับคนที่รูหูอาจจะใหญ่หน่อยนะครับอย่างสุดท้ายนะฮะก็เป็น Quick Guide ฮะเป็น User Guide นะครับตรงนี้เขาก็จะบอกหมดนะครับว่าวิธีการใช้งานใช้งานอะไรบ้างนะครับมีสเปคบอกด้วยนะครับตรงนี้เขาก็บอกด้วยนะอ่าสามารถที่จะเสียบเข้ากับพวกเอ่ แพลตฟอร์มคอนโซลต่างๆ อย่างเช่น PlayStation โฟร์ PlayStation ไฟว์ หรือว่าตัว Xbox เองเนี่ยสามารถที่จะใช้หูฟังตัวนี้ได้ทั้งเสียงหูฟังและไมค์เลยนะครับ ถือว่าเจ๋งมากๆ ครบมากๆเลย พี ซี Mac Mobile อะไรอย่างนี้สามารถใช้งานได้หมด ถือว่าเป็นหูฟัง In-Ear ที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่ารุ่นเก่าๆก็ขาดตลาดกันไปหมดแล้วนะครับ วัสดุก็โอเคแข็งแรง ฟังก์ชันก็ครบนะครับ ทีนี้มาดูในเรื่องของสเปคกันบ้างดีกว่านะอ่ะความยาวสายก่อนเลยแล้วกันนะ ความยาวสายเนี่ยตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งจุดสอง เมตรเลยนะครับ จริงๆแล้วมันเป็นความยาวมาตรฐานนะสำหรับตัวหูฟังทั่วไปนะครับ ก็จะยาวประมาณนี้แหละ ส่วนไมค์นะฮะเป็นไมค์ที่รับเสียงแบบ Omni Directional นะครับ ไม่ใช่ Cardioid หรืออะไรอย่างนี้นะฮะ Omni Directional ก็คือมันจะรับเสียงรอบๆตัวไมค์นะครับ ไม่ได้รับเสียงทางเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของการ noise can เนี่ยไม่มีแน่ๆนะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปใช้งานในสถานที่ที่มีคนแบบเดินเยอะมากๆ หรือว่ามีรถขับผ่าน หรือว่ามีเสียงรบกวนแบบพัดลมเสียงนู่นเสียงนี้มันก็เข้าอยู่นะครับผมแนะนำให้ใช้ห้องแบบว่าค่อนข้างที่จะเงียบในระดับหนึ่งเนาะเพื่อที่จะได้ความเคลียร์ของเสียงนะครับ ส่วน driver ของหูฟังนะครับผมนี่ driver ตัวนี้เขาให้มาเป็น driver ขนาด สิบ มิลด้วยกันนะครับ ส่วนค่า impedance ของตัวหูฟังนะครับจะอยู่ที่ สิบหก โอห์มนะครับไมโครโฟนเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดสอง เค นะครับก็โอเคเลยแหละนะสำหรับตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปลองฟังเสียงของไมค์ของ EGA Type E โฟร์ กันดีกว่านะครับว่าเสียงมันคมชัดขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองฟังเสียงกันนะครับผมเดี๋ยวเราจะตัดจากเสียงจากไมค์หลักไปที่เสียงของหูฟังเลยแล้วกันนะครับฟึบอ่าอันนี้คือเสียงของหูฟัง EGA Type E โฟร์ นะครับ อันนี้เป็นเสียงที่ได้ยินจากตัว Inline Controller ตัวนี้นะครับผมทำหน้าที่เป็น small talk ได้เลยนะครับ เสียงก็จะประมาณนี้นะฮะ อันนี้คือการใช้แบบปกติเลยทั่วไปนะครับ ไมค์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณช่วงหน้าอกเนาะอ่าถ้าเกิดอยากให้เสียงมันดังขึ้นนะครับ เพื่อนๆก็ยกไมค์ขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ ให้ใกล้ปากมากขึ้นนะครับผมอ่าหรือบางคนถนัดแบบว่าอย่างนี้ไปเลย อันนี้ก็จะได้เสียงที่ชัดขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะมาใช้กับตัวนี้ก็คือตัวไมค์ที่เขาให้มาเพิ่มต่างหากตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ฮัลโหล อ่า อันนี้เสียงจะค่อนข้างที่จะเต็มกราฟมากๆ อันนี้เดี๋ยวผมให้ดูกราฟเลยนะฮะว่าเสียงที่ได้จากตัวไมค์ตัวนี้กราฟมันค่อนข้างที่จะพุ่งมากๆ ถ้าเปรียบเทียบกับตัว inline นะครับ อ่าเดี๋ยวผมสลับไปที่ inline เลยนะฮะ เห็นไหมครับกราฟเนี่ยมันจะ drop ลงอย่างเห็นได้ชัดเลย เพราะว่าไมค์เสริมเนี่ยมันอยู่ค่อนข้างที่จะใกล้ปากนะครับ เสียงก็จะเบาตามการใช้งานนะฮะ แต่ละแบบก็แตกต่างกันเนาะ อ่า อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เสียงไมค์ตัวก้านนี้นะฮะ เป็นไงฮะ อ่าปรับดังไปก็เอาออกปากหน่อยละกัน อ่าก็จะประมาณนี้นะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะ ถ้าเพื่อนๆชอบแบบไหนนะครับ เสียงไมค์ดังไปหรือเบาไปอะไรอย่างนี้ ถ้าเกิดไปใช้กับตัวคอนโซลหรืออะไรเงี้ย มันจะมีการที่เราลดไมโครโฟนได้ หรือมือถือบางรุ่นเองเนี่ยก็สามารถที่จะปรับความเบาแล้วก็ความดังของเสียงได้นะครับ ภายในเกมเองเนี่ยมันก็มีการปรับเสียงดังเสียงเบาของไมค์ด้วยนะฮะ ก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ สรุปแล้วนะสำหรับหูฟัง In-Ear รุ่นนี้นะถือว่าเป็นหูฟัง In-Ear ที่ค่อนข้างที่จะโอเคมากๆเลยนะฮะเพราะว่าตัวฟีเจอร์เองเนี่ยค่อนข้างที่จะครบมากๆเลย ทั้งการใช้ร่วมกับหลายแพลตฟอร์มได้นะแล้วก็ความแข็งแรงทนทานค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานมากๆนะสำหรับหูฟังรุ่นนี้ แล้วก็รับประกันทั้งหมด สอง ปีด้วยกันนะครับโอ้โหสุดยอดมากๆเลยนะอยากจะให้อุดหนุนไปลองใช้มากๆเลยนะเพราะว่าตัวนี้เสียงดีมากจริงนะเอาไปเล่นเกมบนมือถือหรืออะไรอย่างนี้นะครับสุดยอดเลยนะและเสียงไมค์เคลียร์มากๆถือว่าโอเคมากๆกับราคาแบบนี้นะครับยังไงแล้วนะฮะถ้าเกิดสนใจหูฟังรุ่นนี้นะฮะสามารถไปหาซื้อได้แล้วนะครับที่ร้านขายสินค้าที่ชั้นนำทั่วประเทศได้เลย หรือว่าสั่งซื้อทางเพจของเราก็ได้เพจ EGA Zone นะครับใครยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe นะฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผมสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสินค้าต่างๆนะเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท อี จี เอ โซน ดอท คอม ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ